ตอนนี้อยู่ในบูธ มิตซูบิชิ นะครับ มอเตอร์ในงาน มอเตอร์เอ็กซ์โป ปี สองพันสิบหก นะครับ และที่อยู่ข้างๆตรงนี้นะครับ ก็คือตัว เอ็กซ์ เอ็ม Concept Crossover เอ็ม พี วี นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมีน้องไปนะครับ มาคอยแนะนำรถคันนี้นะครับ สวัสดีน้องไปครับ
ครับ สวัสดีครับงั้นของผมขออนุญาตเริ่มต้นแนะนำกับรถยนต์คันนี้ก่อนนะครับชื่อคันนี้คือชื่อมีชื่อว่า
เดี๋ยว ได้ครับ
เอ็กซ์ เอ็ม Concept เราจะเริ่มต้นกับชื่อก่อนนะครับ X เนี่ย ตรงเนี้ยมาจากสัญลักษณ์กากบาทของภาษาอังกฤษที่ออกเสียงว่า cross ซึ่งเราจะสื่อถึง
ครับผม
crossover ส่วน M เนี่ยย่อมาจาก เอ็ม พี วี รวมกันก็จะเป็น crossover เอ็ม พี วี ซึ่งเป็นคอนเซ็ปต์ของคันนี้ คือพื้นฐานเนี่ยจะเป็น
ครับผม
เอ็ม พี วี มีเบาะสามแถว แต่ว่าทำการยกสูงรวมกับสไตล์ของ crossover ของ เอส ยู วี ทำซึ่งจะเห็นสังเกตได้จากว่ามีล้อขนาดใหญ่ มีแผ่นปิดใต้กันกระแทกใต้ท้อง ครับปิดปิดยาวหมดเลยใช่ครับแล้วก็รวมไปถึงช่วงล่างยกสูง
Diffuser เนี่ยนะครับอ๋อ
แล้วก็เส้นสายส่วนใหญ่เนี่ยจะค่อนข้างคมตามสไตล์ เอส ยู วี ซึ่งให้ความรู้สึกเอ่อความรู้สึกที่ว่ามันถึกแล้วก็พาไปลุยได้ จะทลายข้อจำกัดของ เอ็ม พี วี ส่วนใหญ่ที่ว่าเน้นใช้งานในเมือง แต่ตัวเนี้ยสามารถขับไปต่างจังหวัดได้ครับ
ครับ อืม
แล้วทีนี้ความเป็น เอ็ม พี วี ก็ยังคงอยู่กับเส้นสายหลังคาที่สังเกตได้ว่ามันจะเรียบลาดลู่อะครับ มันจะเรียบไม่ค่อยเหมือน เอส ยู วี ส่วนใหญ่ที่ว่าจะคมคมทั้งคัน
อ่า
แล้วก็ภายในห้องโดยสารเนี่ยก็จะเป็น เอ็ม พี วี ตรงที่ว่ามีเบาะสามแถวอ๋อข้ามเข้าไปได้ครับ
ขออนุญาตเข้ามาดูนะครับ
ครับเดี๋ยวผมเปิดให้คุณนะครับ ในตัวคอนเซ็ปต์
อ่าดูรีโมทนะครับ ดูรีโมท
ในตัวรีโมทอันนี้จะเป็นตัวควบคุมคอนเซ็ปต์คันนี้ครับเพราะว่ามันจะเป็นรถโมอยู่ครับ
ครับผม
ตัวคอนเซ็ปต์คันนี้จะประตูเนี่ยก็คือจะใช้ปุ่มกดอย่างนี้แล้วจะได้ออกมา
ครับผม
สักครู่นะครับ เอ๊ะ
ครับ อ่าโอ้โห
ครับผมไป
นะครับ
เอ๊ะทำไมไม่ออกครับครับขออนุญาตครับ ภายในเนี่ยจะเน้นตกแต่งด้วยสีดำสีขาวแล้วตัดกับสีเงินเพื่อว่าให้ดูโล่งนะครับ แล้วก็จุดเด่นของคันนี้จะอยู่ที่หลังคา จะสังเกตว่ากระจกหน้าเนี่ยจะยาวถึง
โอ
ด้านบ้นของ
เข้ามาเกือบ
เบาะคนขับเลย
อืม เนี่ยนะครับ
แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะมีซันรูฟเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้มันจะเปิดไม่ได้เป็นหลังคาแก้วเฉยๆครับ
ครับผม ครับผม
ตัวเบาะเนี่ยในตัวคอนเซ็ปต์เขาอธิบายว่าคันนี้คือจะเป็นเบาะที่สามารถปรับเปลี่ยนได้หลายรูปแบบ แต่ตัวนี้คือเบาะยังยึดตายตัวมาอยู่ว่าเป็นรถคอนเซ็ปต์
อืม เป็นสามแถวเจ็ดที่นั่งนะครับ
ครับผมขออนุญาตนะครับ
ครับผม
เชิญครับ
สวยงามทีเดียวครับ
ครับ
นะครับ ดูวันนี้ยังเป็น concept car อยู่นะครับ ว่าจะมาตัวนี้เนี่ยถ้าเกิด โอ้เห็นหน้าปัดสวยงามมาก ขออนุญาตนะครับ อืม นะครับ อันนี้ก็เข้ามาดูกันข้างในดูนะครับ ตัวนี้คอนเซ็ปต์เขาออกมาจะเป็นรถไฟฟ้าหรือว่าเป็นรถเครื่องยนต์สันดาปภายในปกติ
เป็นรถ เป็นรถเครื่องยนต์ธรรมดาครับ อย่างสังเกตได้ว่าจากหน้าปัดยังมีวัดรอบเครื่องยนต์อยู่
ครับผม อ๋อ
แต่ว่าในตลาดไทยเนี่ยคือยังไม่ได้กำหนดมาว่าจะใช้เครื่องยนต์อะไร
ยังไม่กำหนดว่าจะเป็นแบบไหนอ่า
ใช่ครับ คือหลักๆเนี่ยเราต้องรออินโดนีเซียก่อน เพราะว่ารถคันนี้จะประกอบที่อินโดนีเซีย แล้วก็มีแผนจะประกอบในปี สองพันสิบเจ็ด มันอย่างไว
เป็นอย่างไว
อย่างไวคือเราต้องตามเขา
คือ คือผมจะอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังกันนิดนึงก่อน ทำไมถึงจะต้องไปประกอบประกอบที่อินโดนีเซีย รถกลุ่มมินิ เอ็ม พี วี เนี่ย ในแถบภูมิภาคเนี้ยมันจะไปโตสุดอยู่ที่อินโด
ครับ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของของคู่แข่งอะไรก็ตามแต่จะไปอยู่ที่นู่นเยอะมากกว่า เราจะนำเข้ามาจากทางนู้นมากกว่านะครับ
อันนี้มาลองดูที่ด้านท้ายกันนะครับ
ครับผม
ด้านท้ายก็คือยังคงสไตล์ที่ว่าคล้ายๆกับด้านหน้าว่าเป็น Dynamic Shield อยู่
อ่า
แล้วก็ไฟท้ายเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตลองเปิดไฟท้ายให้ดูนะ เออไฟไฟเลี้ยว
อ่าโอ้
อันนี้
เป็นไฟเลี้ยวอย่างนี้
แล้วก็ถ้าดูจากตัวในวิดีโอเนี่ยจะพบว่าตอนนี้จะเป็นไฟเบรกดวงที่สามแต่ว่าตัวนี้คือมันไม่ติด
ครับผม อ่า
จะอยู่ตำแหน่งตรงนี้
อันนี้เป็น concept car อยู่เป็นเป็นให้ไม่ดูเป็นต้นแบบนะครับ
concept car ครับ ครับผม ส่วนล้อตัวนี้คือเป็น concept ก็ยังเป็นล้อ Enkei ขนาด สิบเก้า อยู่ซึ่ง
ครับผม
ไม่คิดว่าในคันจริงเนี่ยอาจจะต้องต้องเปลี่ยนออกแล้ว
ลดขนาดลงมา
ใช่ครับ แล้วก็กระจกมองข้างเนี่ยก็จะเป็นจุดเด่นของคันนี้อีกคัน คือจะไม่เป็นจะไม่ได้เป็นตัวกระจกเหมือนเดิมอีกแล้วคือตัวนี้คือจะใช้เป็นกล้องแทนแล้วก็ส่งสัญญาณออกหน้าจอตรงกลาง
กระจกใหญ่ อ่านะครับแล้วก็ดูจอตัวมอนิเตอร์อยู่ตรงกลาง
ครับผม อันนี้เป็นเบาะคนขับครับ
นะครับอันนี้จอก็คือด้านข้างเวลาเปิดไฟเลี้ยวหรือว่ามองด้านข้างก็จะมามอนิเตอร์อยู่ที่ตัวนี้นะครับ แล้วกระจกตรงนี้ก็เป็นกระจกมองหลังนะครับอ่าเห็นรูปข้างๆเนี่ยคนข้างหลังไม่ต้องสนใจนะครับคุณวิโรจน์ธัญหารนะครับนะครับพี่โตของผมนะครับ ดูนะครับเก็บรายละเอียดค่อนข้างจะดีนะครับก็
ครับ อย่างที่เห็นว่า
น่าน่าสนใจทีเดียวครับสำหรับตัวนี้
ครับ อย่างที่แล้วลูกค้าหลายคนที่มาชมงานเนี่ยเห็นตัวจริงก็จะชมว่าเส้นสายตัวถังเนี่ยจะคมลูกค้าจะชอบแถวๆนี้มาก รวมถึงซุ้มล้อด้วยมันจะดูดุหน่อยระวังนะครับ
ใช่ โอ้ไฟหน้าก็สวยนะครับตัว แอล อี ดี มีไฟสีน้ำเงินติดเข้ามาด้วยนะครับ
ตัวไฟตำแหน่งต่างๆนี่ก็คือถ้าเริ่มต้นก่อนตัวไฟสีน้ำเงินเนี่ยก็คือจะเป็นไฟ
ครับผม
position นะครับอ่า
อ่า
อันนี้ก่อนเป็นไฟ position แล้วก็เส้นกระจังหน้าที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยก็คือไม่ได้เป็นโครเมียม
ครับผม
แต่ว่าจะเป็นไฟ ดี อาร์ แอล ทั้งแถบ
โอ้
อืม ครับ แล้วก็ตัว fog lamp เนี่ยคือไฟสีน้ำเงินตรงนี้
ครับ
นะครับ อันนี้คือปิดส่วนนี้เปิด
อ่า
อ่า แล้วก็ไฟหรี่กับไฟสูงเนี่ยก็คือจะอยู่ตรงตำแหน่งที่เป็นไฟตัดเหมือนไฟตัดหมอกรถทั่วไปแต่คือย้ายมาอยู่ตรงนี้แทน
ย้ายมาอยู่ตรงนี้แทน
อันนี้คือไฟหรี่ อันนี้ไฟใหญ่ครับ
ครับผม
ส่วนไฟเลี้ยวของรถด้านหน้าก็จะอยู่ซ่อนอยู่ตรงนี้ครับ
โอ้โห
แล้วก็พร้อมจะอยู่ตรงกระจกมองข้างด้วย
อ่าขึ้นไปทีเดียวกันนะตาม
ครับ
สไตล์ยุคปัจจุบันนี้นะครับจะไปรวมที่เดียวกัน
กระจกมองข้างอ๋อนะครับ
โอ้โห นะครับ ก็ถือว่าเป็นรถไฮไลท์อีกคันหนึ่งในงาน มอเตอร์เอ็กซ์โป ปีนี้นะครับส่วนคันจริงๆนั้นอย่างที่น้องไปบอกไปนะครับเร็วสุดก็คือปี สองพันสิบเจ็ด แต่ว่าสำหรับผมนะผมว่าน่าจะมีโอกาสมากนะครับสำหรับตลาดในในบ้านเรานะครับยังไงแล้วก็วันนี้ครับขอบคุณน้องไปมากครับครับ
ครับ ขอบคุณมากนะครับ ครับผมสวัสดีครับ
ก็ใครสนใจนะครับนอกจากตัว concept car ตรงนี้แล้วนะครับก็ยังมีตัว Pajero Sport ที่โชว์อยู่ด้านด้านข้างๆเนี่ยครับก็มาโชว์ด้านสมรรถนะอะไรต่างๆนะครับรวมไปถึงบูธต่างๆนะครับมาทั้งไททันนะครับรวมไปถึงมิราจแล้วก็แอททราด้วยนะครับซึ่งจะมีออปชันอะไรต่างๆเพิ่มเข้ามานะครับรวมถึงตัวไททันเนี่ย ก็เป็นตัวที่ไม่ได้ change แล้วก็เพิ่มออปชันเข้ามาให้นะครับใครสนใจก็แวะเวียนมาได้ครับที่บูธของ มิตซูบิชิ นะครับในปีนี้นะครับยังไงแล้วเดี๋ยวไงไปเจอกันบูธอื่นครับผมครับ